ผู้ใช้โซเชียลที่อยู่ในประเทศเวียดนามรายหนึ่ง ได้เผยแพร่วิดีโอที่ปรากฏสิ่งที่ดูเหมือนรั้วคอนกรีตที่ได้รับการตกแต่งด้วยสมาร์ทโฟนหลายร้อยเครื่อง โดยชาวเวียดนามคนหนึ่ง ได้เป็นผู้แบ่งปันคลิปวิดีโอที่แสดงให้เห็นว่ารั้วบ้านในชุมชนของเขา ถูกตกแต่งด้วยมือถือ iPhone 6 นับร้อยเครื่อง พร้อมกับระบุไว้ว่าสมาร์ทโฟน iPhone 6 นั้น ดีกว่ากระเบื้องหินหรือกระเบื้องตกแต่งเซรามิกทั่วไป ซึ่งในขณะเดียวกันก็มีผู้คนจำนวนมากที่ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าสมาร์ทโฟนที่พบเห็นในคลิปวิดีโอนั้น อาจจะเป็นเพียงแค่สติกเกอร์ตกแต่ง แต่ในขณะที่บางส่วนเชื่อว่าอาจจะมีการนำ iPhone 6 มาตกแต่งรั้วกำแพงจริงก็เป็นได้ เรื่องราวต่อไปอาจจะเป็นภาพที่ไม่ค่อยได้เห็นกันสักเท่าไหร่ในยามปกติ เมื่อเจ้าจ๋อตัวหนึ่งได้แสดงความสามารถในการชักว่าวด้วยตัวเอง ซึ่งสิ่งที่ปรากฏอยู่ในคลิปนั้น ก็คือจะมีเจ้าจ๋อตัวหนึ่งกำลังนั่งอยู่บนดาดฟ้าของตึก และพยายามที่จะดึงว่าวเข้ามาหาตัวของมัน อย่างไรก็ตามครับ การที่ลิงเล่นว่าวนั้น อาจจะเป็นเพียงแค่มันได้เห็นอะไรบางอย่างที่น่าสนใจ และพยายามดึงสิ่งนั้นเข้ามาหาตัวเองไปเรื่อยๆ แต่ทว่าเหตุการณ์ที่ปรากฏอยู่ในคลิปนี้ ก็จัดได้ว่าเป็นภาพที่เราไม่ค่อยได้เห็นกันบ่อยๆ ซึ่งถ้าหากท่านผู้ชมสังเกตดูดีๆแล้วล่ะก็ บางทีเจ้าลิงตัวนี้อาจจะชักว่าวเก่งกว่ามนุษย์บางคนก็เป็นได้ ในช่วงที่ใครๆต้องอยู่แต่ในบ้าน แน่นอนว่าไม่นานก็คงรู้สึกเบื่อ ทำให้ใครหลายๆคนพยายามหากิจกรรมทำเพื่อแก้เซ็ง อย่างเช่นหนุ่มชาวฟิลิปปินส์คนหนึ่ง ผู้ที่มีอาการเบื่อไม่ต่างจากคนอื่นๆ ที่เขาได้หาวิธีการแก้เบื่อได้อย่างน่าสนใจ เนื่องจากเขาได้สร้างว่าวขนาดใหญ่ ที่มีรูปทรงคล้ายกับกางเกงในผู้หญิงขึ้นมา พร้อมกับปล่อยให้มันลอยขึ้นบนท้องฟ้า จนกลายเป็นจุดสนใจของผู้ที่พบเห็นอย่างมากมาย ในช่วงสายของวันที่ 4 พฤษภาคม คริสตศักราช 2020 สำนักข่าว CNN ได้รายงานเรื่องราวสุดอึ้ง เมื่อตำรวจทางหลวงของรัฐยูทาห์ในสหรัฐอเมริกา ได้พบเจอเด็กชายที่มีอายุเพียง 5 ขวบ กำลังขับรถ SUV หนีออกจากบ้าน และมุ่งหน้าไปยังแคลิฟอร์เนีย เพื่อที่จะทำการซื้อรถลัมโบกินี โดยที่ตัวของเด็กชายผู้นั้นมีเงินติดตัวเพียงแค่ 3 ดอลลาร์ โดยตำรวจได้สังเกตเห็นรถยนต์คันหนึ่งกำลังแล่นอยู่บนทางด่วนด้วยความเร็วประมาณ 20-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เขารู้สึกผิดสังเกตจึงได้ส่งสัญญาณให้รถคันดังกล่าว จอดบริเวณริมขอบทางและเข้าไปตรวจสอบ ซึ่งหลังจากที่เจ้าหน้าที่ได้เดินทางเข้าไปใกล้ตัวรถนั้น เขากลับต้องตกตะลึงกับภาพที่อยู่ตรงหน้า เนื่องจากคนขับรถคันดังกล่าวเป็นเพียงชายวัย 5 ขวบ ซึ่งเด็กชายได้เผยกับตำรวจว่า เขารู้สึกโกรธพ่อและแม่ที่ไม่ยอมซื้อรถหรูให้ เขาจึงอาศัยช่วงที่พ่อและแม่ไม่อยู่บ้าน และแอบขับรถหนีออกมาเพื่อมุ่งหน้าไปแคลิฟอร์เนีย เพื่อตั้งใจที่จะไปซื้อรถลัมโบกินี่นั่นเอง ท่ามกลางความพยายามในการควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส แน่นอนว่าจะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจที่คอยออกลาดตระเวนดูแลความเรียบร้อยด้วยเช่นกัน แต่ทว่าภายในเมืองมูเซียทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของสเปน ตำรวจได้พบกับไดโนเสาร์ตัวหนึ่ง ได้ออกมาเดินเพ่นพ่านไม่ยอมอยู่ในบ้าน เจ้าหน้าที่จึงเกรงว่าจะไม่ปลอดภัยต่อตัวเองและคนอื่น จึงได้เรียกให้ไดโนเสาร์ตัวนั้นหยุด และชี้แจงให้กลับเข้าบ้านไป ซึ่งไดโนเสาร์ตัวนี้ก็ยอมกลับเข้าบ้านแต่โดยดี ว่าด้วยเรื่องการโดยสารนั้น ไม่ว่าจะเป็นรถเมล์รถสองแถว หรือแม้แต่รถไฟ ก็มักจะทำให้เราได้เจอกับผู้คนมากหน้าหลายตา รวมไปถึงพฤติกรรมบางอย่างที่ขัดใจเราอยู่บ่อยๆ ยกตัวอย่างเช่นผู้โดยสารคนอื่นๆ บางคนอาจจะจามแบบไม่ปิดจมูก หรือบางคนอาจจะมีนิสัยที่ชอบแคะขี้มูกและเช็ดใต้เบาะ และนิสัยอีกหลายต่อหลายอย่าง ซึ่งหนึ่งในนั้นก็อาจจะรวมไปถึงการแปรงฟันในสถานที่สาธารณะด้วยซึ่งภาพที่ท่านผู้ชมได้เห็นอยู่ในขณะนี้ คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นณสถานีรถไฟแห่งหนึ่ง ที่ตั้งอยู่ในกรุงลอนดอน โดยคนที่สามารถถ่ายภาพนี้เก็บเอาไว้ได้ ก็คือผู้ที่ใช้ Twitter รายหนึ่ง ที่ได้โพสต์ข้อความลงในวันที่ 20 พฤศจิกายน คริสตศักราช 2019 โดยมีแคปชั่นว่า พฤติกรรมที่น่าสะอิดสะเอียน ในเช้าที่มีผู้คนหนาแน่น และชายคนนี้ก็เริ่มแปรงฟัน พร้อมกับถุยมันลงพื้นสถานีซึ่งจากภาพเหตุการณ์ดังกล่าว ถ้าสมมติว่าท่านผู้ชมต้องอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ คุณจะรู้สึกอย่างไร ในช่วงล็อกดาวน์ที่ผ่านมา หลายประเทศได้มีมาตรการให้ผู้คนกักตัวเองอยู่แต่ภายในบ้าน ทำให้ผู้คนต่างๆไม่สามารถออกไปไหนได้อย่างอิสระเหมือนแต่ก่อน และอย่างที่ทราบดีครับ ว่าทางการพยายามบอกให้เราออกนอกบ้านเฉพาะเหตุจำเป็นเท่านั้นแต่ก็ดูเหมือนว่าจะมีคนที่ไม่ค่อยอยากจะทำตามคำแนะนำสักเท่าไหร่ เขาก็เลยแต่งตัวให้เหมือนกับพุ่มไม้ เพื่อตบตาผู้คนและแอบออกไปนอกบ้าน โดยมีหญิงสาวคนหนึ่ง เขาได้พบเห็นเหตุการณ์ที่เพื่อนบ้านของเธอพยายามปลอมตัวเป็นพุ่มไม้ พร้อมกับพยายามทำตัวให้กลมกลืนกับสภาพแวดล้อม เพื่อออกไปนอกที่พักอาศัย และด้วยความทุ่มเทของเพื่อนบ้านของเขา เธอจึงอดใจไม่ได้ที่จะถ่ายคลิปวิดีโอเก็บเอาไว้ และนำไปเผยแพร่บนโลกโซเชียลพร้อมด้วยแคปชั่นว่า อีกขั้นของการแอบออกไปนอกบ้านในช่วงกักตัว หมีแพนด้านั้นถือเป็นสัตว์ป่าที่หายาก แต่จะเป็นอย่างไร ถ้าหากวันหนึ่งคุณได้เจอหมีแพนด้าอยู่ใจกลางเมืองเช่นนี้ โดยคลิปวิดีโอที่ถูกถ่ายเอาไว้ได้เมื่อวันที่ 6 มิถุนายน คริสตศักราช 2020 ได้ปรากฏภาพหมีแพนด้าตัวหนึ่งกำลังเดินอยู่บนถนนพร้อมกับสายจูง โดยที่มีหญิงคนหนึ่งกำลังพามันเดินข้ามถนนในเมืองเลอซาน ซึ่งในเวลาต่อมาได้มีการเปิดเผยออกมาแล้วว่า สัตว์ที่อยู่ในคลิปที่ทุกคนเข้าใจว่าเป็นแพนด้านั้น แท้ที่จริงแล้วเป็นเพียงแค่สุนัข แต่ทว่าขนของมันได้ถูกเจ้าของย้อมสีให้เป็นสีดำและสีขาว ทำให้มีลักษณะที่คล้ายกับหมีแพนด้านั่นเอง ขึ้นชื่อว่ารัฐฟลอริดาแล้ว อะไรก็เกิดขึ้นได้จริงๆ ไม่เว้นแม้แต่สัตว์เลื้อยคลานที่ว่ากันว่าดุร้ายอย่างจระเข้ที่มักจะโผล่มาเดินเพ่นพ่านตามพื้นที่ของรัฐ แต่คุณผู้ชมทราบหรือไม่ครับ ว่าสัตว์ที่มีเลือดเย็นชนิดนี้ ได้กลายมาเป็นสัตว์เลี้ยงที่ดูน่ารักอย่างไม่น่าเชื่อ โดยในช่วงประมาณวันที่ 8 มิถุนายน คริสตศักราช 2020 มีผู้ใช้โซเชียลรายหนึ่ง ได้อัปโหลดคลิปวิดีโอคลิปหนึ่ง ที่มีจระเข้ตัวหนึ่งกำลังนอนเล่นอยู่บริเวณหน้าร้านค้า และหลังจากนั้นก็มีชายคนหนึ่ง ที่คาดว่าน่าจะเป็นเจ้าของ เดินมาอุ้มมันเข้าไปในร้าน ราวกับว่าเขากำลังอุ้มสัตว์เลี้ยงทั่วไป และเมื่อคลิปวิดีโอนี้ได้แพร่หลายออกไป ก็ได้กลายเป็นเรื่องที่ฮือฮาเป็นอย่างมาก อีกทั้งยังมีการตั้งข้อสงสัยว่าทำไมถึงต้องใช้สกอตเทปรัดปากของมันไว้ด้วย ซึ่งในเวลาต่อมา ผู้ที่ใช้ทวิตเตอร์ชื่อเดวิดแลนลอร์ดได้ออกมาแสดงตัวว่ารู้จักกับเจ้าจระเข้ตัวนี้ และยังเป็นเพื่อนกับชายคนที่ปรากฏตัวอยู่ในคลิป และเขาได้ชี้แจงเรื่องการพันสกอตเทปตรงปากของจระเข้ไว้ว่า ที่เจ้าของต้องทำการพันสกอตเทปไว้ที่บริเวณปากของมันนั้น ก็เพื่อความปลอดภัยของเด็กๆ ที่มักจะชอบใช้นิ้วแหย่เข้าไปในปากของมัน และเขายังบอกอีกว่า เจ้าจระเข้ตัวนี้เป็นจระเข้ที่น่ารักและไม่มีพิษภัยอะไร และสาเหตุที่เพื่อนของเขาต้องเลี้ยงสัตว์เลือดเย็นชนิดนี้เอาไว้ นั่นก็เป็นเพราะว่าเขาไม่สามารถปล่อยมันกลับสู่ธรรมชาติได้ เขาจึงจำเป็นต้องคอยเลี้ยงดูแบบสัตว์เลี้ยงเช่นนี้ไปเรื่อยๆ ซึ่งในตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานั้น มันไม่เคยแสดงท่าทีดุร้าย หรือพยายามที่จะทำร้ายเจ้าของเลยแม้แต่ครั้งเดียวอีกด้วย เหตุการณ์นี้ได้กลายเป็นเรื่องราวที่โด่งดังในโลกโซเชียล เมื่อชายหนุ่มวัย 26 ปีจากเมืองอู่ฮั่น ที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นคนที่อ้วนที่สุดในเมือง หลังจากที่เขามีน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นมากถึง 100 กิโลกรัม ตั้งแต่ช่วงที่เมืองถูกสั่งปิดล็อกดาวน์ยาวนานถึง 5 เดือน ซึ่งก่อนหน้าที่จะเกิดการปิดเมืองอู่ฮั่น นายโจได้ทำงานอยู่ในคาเฟ่แห่งหนึ่ง และมีน้ำหนักตัวที่มากอยู่แล้วจากวิถีชีวิตที่เป็นอยู่ แต่แล้วทุกอย่างก็เปลี่ยนไป เมื่อเกิดเหตุไวรัสระบาดจนห้ามคนออกจากบ้านทำให้นายโจต้องใช้ชีวิตอยู่แต่ในบ้าน และด้วยความที่เขาไม่สามารถเผาผลาญไขมันได้เลย จึงทำให้น้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ในเวลาภายในไม่กี่เดือน โดยนายโจได้กล่าวกับแพทย์ว่า เขาไม่ได้ออกจากบ้านเลยตั้งแต่ช่วงล็อกดาวน์เดือนมกราคม และน้ำหนักตัวของเขาก็กลายเป็นปัญหา ที่ทำให้เขานอนไม่สบายตัวอีกต่อไป จนเขาต้องทำการขอความช่วยเหลือจากแพทย์ ซึ่งหลังจากที่เขาได้แอดมิดในห้อง ICU มีการตรวจพบอาการที่ผิดปกติหลายอย่าง เช่นหัวใจล้มเหลวและความผิดปกติในระบบทางเดินหายใจ และจากการรายงานผลครั้งล่าสุด บรรดาทีมแพทย์ได้หวังว่านายโจจะสามารถลดน้ำหนักได้อย่างน้อย 22 กิโลกรัม จากการปรับแผนการทานอาหาร และการพักผ่อนให้เพียงพอในเบื้องต้น เพื่อให้พร้อมที่จะผ่าตัดน้ำหนักส่วนเกินออกได้อย่างปลอดภัยต่อไปนั่นเอง